เจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพวัน ทีพารัตน์ ช่วงสายๆพี่น้องญาติโยมมื้อนี้ ชาวบ้านโพนสวางเพิ่นมาเฮ็ด เวียกร่วมแล้วมื้อนี้ เวียกร่วม มาเฮ็ด เวียกร่วมเอามาเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศ ดันกองดินจะเอาดินไปลงไว้อยู่ วัดโสภารามตอนนี้อยู่นี่ตอนตอนนี้พระอาจารย์อยู่ลงเรือพี่น้องลงเรือวัดโพนสวาง รอรถตักมาเอากองดินตัวนี้เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศทั้งหลังกล้องพี่น้อง บรรยากาศทั้งหลังกล้อง เอารถกองดินตัวนี้เอามาจากอันนั้นสทเพิ่น กองดินเอามาเพิ่นเฮ็ดทางแล้วก็เพิ่นเอาเอามากองไว้อยู่นี่ เนาะพ่อใหญ่ นะพ่อใหญ่เพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เวียกร่วมเลยพี่น้องเฮ็ดเวียกร่วมนั่นแล้วเขาแล้วน้ำแล้วเขาขึ้นเล่าเพิ่นแล้วก็ พากันมาเฮ็ดเวียกร่วมเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าแล้วบ้านเนาะพ่อใหญ่ สร้างวัดสร้างว่าแล้วบ้านเนาะ แม่นวะ <coughs> รถไถกำลังดัน ช่วยนกกับช่วยสิน ดันดันให้มันแตก เอารถตักตักขึ้นบาด ดินเอาดินไม่ใช่บนทางดอนหวยอี เอามาดัน โอ้หลายกองเถอะเหลือผลแล้วโอ้ตัวนี้แล้วมันตัวใหญ่พุ่น เนาะ ส่วนตัวนี้ได้เยอะมันแตกเลย นั่น ไอ้ของดินเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาไป ถมดอน หนากุฏิแล้วก็สิเทพื้นเทล้าน เทล้านปูน หนากุฏิเจ้าคณะตำบลดงเย็นเขตหนึ่ง รถตักมาแล้วรถตักมาแล้ว รถตักกำลังมา รถตักมาแล้ว เลือดเลือมารถตัก ตักมาแล้ว อันนี้ทำเรียกรวมพี่น้องญาติโยม รถตักตักขึ้น กองดิน เสียงอาจสิบ่ได้ยินปานใด ญาติโยมเพิ่นร่วมแรงร่วมใจกันชาวบ้านโพนสว่าง หมู่หกหมู่สิบสี่ ผู้ใหญ่บ้านสทเสือขาว กำลังตักขึ้น บรรยากาศ ตัก ทางคุณตัวนั้นเป็นผู้ตัวดันอันนี้เป็นผู้ตัก
ข้ามใช่ปะโอ้ข้ามใช่เฮ้ย แบทแบทเออมันนี่แหละถอย
เออ จอดแบบนี้มันตักว่าได้แล้วเนาะ นี่ เดินมาพี่ เสียบมานี่นี่ ลบไหมเฮา
ไว้ มาใช่เอ้ยว้าวอันนั้นแห้งห้าเมตรกูแห้งไปแห้งแล้วน่ะหมุนหมดแล้วรถ
ไปเถอะ
ไม่มองไป
เติมลมไปเติมลม
อ่ากำลังเอาขึ้น อ่า
บ้ารถของผมไม่ใช่เอ้ย คือรถชิมล้อมันไม่
เขาเดียวเท่านั้นเด้เนาะ บ่ได้ดนเลย
ใช่รู้แล้วเขาเขาได้เขาได้ละ
ฮะ
พี่ดึงมาเขาได้
นี่เด้เฮาก็ได้เอา
บ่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  น้ำอยู่เขา
เออ
ข้าทางเขาทางบอยตะกี้ เอาไทยไทย
อ๋อกำลังเอารถตักขึ้นพี่น้อง กำลังผู้ใหญ่บ้านกับสทเพิ่น กำลังเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่ง
ไทยเอาเขาไปให้เขา
ของเฮาน่ะวะ เฮาน่ะถาไปถ่ายเอาของเฮาอยู่พุ่นแหน่หัวหน้าเพิ่นกำลังสิเข้าไป รายงานอีกอยู่เดี๋ยวนี้
หัวมันแล้วมันแล้ว หัวยังอยู่
ทางนี้ท่าทางนี้ท่าอยู่เดี๋ยวนี้ เนาะ
เด็กได้ยินข่าวว่าเขามาเข้าเราก็ถามเราบอกว่ารถจะดิบโอ้ย จะมันลุก
มาแล้ว
ว้าว
ให้ตัวนำนะติดตามเด้อ
สิไปมือแรงนี้แล้ว โอ้ได้ได้แบบนี้
มามืออื่นเด้อ
มือแรง
เออมือแรงมา
เน็ตหมอคุมหมอมามือแรง
วาดอยู่ วาดอยู่ในวัดที่มีผู้เอาลงซอยบ่เดี๋ยว
เอาเลยแล้ว
ดำลง
แห่ไปแห่มาอยู่แบบนี้
บอกไอ้จวบเด้อว่าเฮาไปรักทุกคนสิบอกไอ้จวบ
อ่ะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวออกไป
จวบว่าเฮาไปเทดำ
เอาอันนี้ไปลงสิไปเบิ่งเพิ่นเทดำอยู่เพิ่นลง ทางนี้ให้ เป็นอันนั้นแล้วกัน
ไปไปไปขับรถไป
พูนเอ้ย เอ้ย เป็นอยู่วะ วันนี้รถไถกันหลายขนาดนั้นก็ เพียบ ฮะ
ไปไป เฮ้ยรถตัวน่ะ โอ้ยเขาว่ารถเสียนุ่มเขาว่าที่เขาเข้าที่นึงเลยต้องเอาน่ะ
ไว้หลายคันแห่งแล้วเร็วเลยเนาะเขา
เขาว่าถ้ารถเสียนุ่ม
เออเท่าไรก็จะจบแล้วเนี่ย
มาในบอกคอนะกูมัน
เอา
ผมมีห้าอย่างเงี้ย
บ่บ่มาเลยเลย เห็นบ่มาเลย
ห้าเป็นเป็น
อยู่หันกันมีอยู่อยู่หันกันเลย ลง เดินหน้า เขย่า
แม่บอกสวัสดิ์น้องตัวเสื้อตะแกรงจะอยู่บนเด็ก เออ ที่เทศรถก็ได้ เทศรถแจ้ง
คันหนึ่งดามหนึ่งแล้ว
มันซื้อตะแกรงมันแพงก็ซื้อเล็กเสร็จมาว่างว่าง
กำลังเอา ลำแรก ผ่านไป ลำที่สองกำลังถอยเข้ามา อันนี้เป็นของผู้ช่วยนู่อยู่หน้ากุฏิ เจ้าคณะตำบลดงเย็นเขตหนึ่งเอามาถมตอนนี้ ถมนี่ ไม้ที่เพิ่นเอามาที่ปลุก ศาลาตัวใหม่ โอ้เฮือนนี่เป็นตะหนักนี่ตัวนี้ ฮะ เฮือนตัวนี้เป็นตะหนักเด้ ขึ้นมาบ่ทัน เอ้า หนึ่งสองหัว
ใครอยู่บนใครก็รถยาว ปั่นรถดำ
เออ อ่า คักอะ ต้องเอารถไถมาดันน้ำมันจังสิฮู้ว่ามันสิพอหรือบ่พอ อ่า ไปแล้วสองคันคันสามพี่น้องญาติโยมบรรยากาศ อันนี้เป็นมือเวียก เป็นเวียกร่วม ผมตอนนี้ มาเบิดแล้ว โอ้ ยายจัน ฮะ เออเฮ็ดอยู่ โอ้ยผาตัวนี้แหล้วยานมันยานมันสีกนี่ ผาผามันนั่น ใส่เสียน ใส่เสียน ดำลงอันอันนั้นมันสิบ่สีกบ่ ผาท้ายมันน่ะ หอยนั่นเบิ่งมัน ผาท้ายนั่น
เปิดทางได้เลย เอาที่ครับ โคมลงมาเนี่ยโคมลงแล้ว
นี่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 ตัวนี้ นี่มันสิบ่ตำดินบ่นี่ มันซุ่มน่ะมันบ่มีหางนี่เดี๋ยว นี่ เข้าใจอยู่อะ ตัวนี้ นี่ประธานเถอะนี่ตัวนี้ค่ำเลย เออ
เอาเดี๋ยวออกเถอะมา ให้เขาคมคมลงเหรอ เปิดนะเปิดคอนโทรลนะ ไฮโดรลิกหนึ่ง
เอา
หนึ่งสอง
นั่นเห็นบ่ อ่า เดินหน้าเดินหน้า เต็มพอดีตอน ดันไปดันมาเต็มแล้วว่าตอนนี้เอาลุบตัวเราคือบ่ดันลงไปบ่ อ่าคือบ่ดันเข้าไปรถลุบตัวนั้น จะเป็นพื้นต่ำพื้นสูงว่า
คนโมเดลภาคนี้ก็อยากมีชื่อ
เขาให้พักนี่เนาะอยากพักนี่น้องเขาเฮ้ย <laughs> เนาะนั่นที่ว่าอยากพักนี่
กำลัง มาเด้อกำลังเด้อ
ฮะรถสุดท้าย เออ ถ่ายอยู่หัวหน้า ถ่าย ถ่ายอยู่นี่ เต็มเรียบร้อยเนาะโอ้ในการว่าดินโอ้ดินคักเนาะดำดีเลยว่ะ มันตำเข้าไปแล้วนะบ้าน โอ้ดอนดอนมันก็ลุบแล้วเนาะโอ้เสียเด้เนาะคำแม่น คำแม่นมันเพียงกันคักเด้เนาะ
ดันไปอยู่
ดันนี่มันเขาเอาฮอดหั่น นั่นดอนน่าสิเออ
พูดนะ โอ้ตั้งอ้างกันนะ
โอ
บอกห้นึ่งอีกว่าน้ำโจร
มีก๊อกหนึ่งบ่โหดีมันสิไปอังอยู่หั่นเบิด
ต้องม้างตัวนี้ก่อน ไปเจ้ากระเพงแล้วกัน
ถ้า ถ้าเอาใส่ตัวนี้บ่
ต้องเอาออกนะ
อ่า
ตู้น้อยเดี๋ยวนี้
ถ้าใส่น้ำตัวนี้
ฉันมันงามมันเป็นลุ่มอยู่เลย ผมไปชมมามันช่วงเองวัดอะไร
สูง
มันตั้มชมวิวเวลาปีนี้ชมชำนี้ปีหน้าชมนี้ขึ้นไปเรื่อยเลย
สูงเกินกันหลายเท่าไหร่ก็
สูง
มาเดี๋ยวที่มังออกแท้แล้ว
โอ้ยมันได้ออกอยู่แล้ว มันได้ออกอยู่แล้ว
โอ้ออกแล้ว ตั้ม
ต้อง เออหลังจากนั่นนะ โอ้ บรรยากาศถอยเหยียบเอา บรรยากาศ บรรยากาศเอารถน้ำเทศบาลเพิ่นมาอัดฉีด เอารถน้ำมาอัดฉีดนี่มืออื่นก็จะได้เท ลาน เทลานตัวนี้ ท่านเตยยังกินก๋วยเตี๋ยวเลยโอ้ท่านเตยได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่ขนาดเว้ย เขาจะเหยียบยังว่าถอยเหยียบดินให้มันแน่นซะก่อน ว่าเข้าใจเลยพนักงานนี่
ยิงไปน้ำมันแก้ไปน้ำ
พนักงานนี่ว่าเข้าใจนะเนี่ยนะ
ยิงแล้วห้ามเยี่ยมห้ามแก้เลย
ฮะ
ยิงแล้วห้ามแก้
หันหน้า
บ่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 เข้ากองเลย
ฮะ
ถ่ายไปทั่วประเทศคนเมืองเลย
เออนี่นี่สายอยู่นี่เออ นี่พญาจำเพิ่นนี่คุมงานอยู่นี่ เออ กำลังเอารถน้ำเทศบาลเพิ่นมาอัดฉีดน้ำซะก่อน อ่า เดี๋ยวนี้บด ขี้ดินเหยียบให้มันแน่นซะก่อน เหยียบให้มันแน่นซะก่อน เปิดได้ผู้หนึ่งถอยเหยียบอยู่
ได้ดอก จริงงานตัววัดเท่านี้เดี๋ยวมันในตัวอยู่นี่ครับ ไปฮอดตลาดเลย
ผู้หนึ่งอยากสีดผู้หนึ่งจะเอา
เออ พอเซ็ตอนุมัติป่านบ่ร้อนคุณ
อ่า ของโซเฟอร์โซเฟอร์สิเหยียบให้มันแน่นอันผู้สีดอยากสีดมาแล้วจะเครือเลยเดี๋ยวนี้ เออ เออ ไปมันแล้ว เออ ไปเอามันแล้วไปไปไปอันนี่เด้สร้างว่าล่ะสร้างใหญ่เขาว่าล่ะนี่ เออ สร้างใหญ่ว่าล่ะนี่นี่นี่ต้องให้สร้างใหญ่เขานี่ไปนี่ สร้างใหญ่เขา บดไปบดมาเอาเหยียบให้มันแน่นซะก่อนยังเอาน้ำสีด กำลัง หดให้มันเปียก โอ้ <laughs> ถ่ายอยู่ดิ สุดยอดเลยขอบคุณเทศบาลเทศบาลสาธุสาธุนั่นเด้อเทศบาลตำบลหนองเย็น เอาน้ำ เทศบาลเพิ่นมาซอย ทำวัดร่วม วัดร่วม วัดน้ำมันเปียกมืออื่น มืออื่นก็สิเอา ปู หดหดให้เปียกๆเลย เอาไปเปียกรวด
มันแน่นอนที่นี่
เออ เออ
โอ้ย มันเป็นยังไง